ครับวันนี้ผมผัดแอดมินเพจ Miryokatana นะครับ วันนี้เรามาดูดาบเกรดพรีเมียมอีกเล่มหนึ่งนะครับผมเล่มนี้คือ Honsanmai Daisho นะครับนะฮะก็ นี่นะครับ ใบดาบ Honsanmai นะครับผมนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับนี่ นะครับ fitting นี่คือเข้าคู่กันเลยเนาะ เห็นไหม ฮาบากิตามิริวละคู่นะครับนะฮะด้ามจับ พันด้วยหนังนะครับผมกระเบนแท้นะสีแดงนะครับผม ฝักดำเงานะครับมีเขาสัตว์กันกระแทกนะครับผม นะครับปากฝักมี หนังกระเบนหุ้มด้วยนะครับผมนะฮะเขาสัตว์กันกระแทกนะครับ นะฮะ เล่มนี้สวยมากเลยนะครับ นะฮะ ใครสนใจงานสั่งทำแบบนี้นะครับผม inbox มาที่เพจได้เลยนะครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมใครซื้อดาบกับเราไปได้ใบ cert กันทุกคนนะ ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย